สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ แวนการ์ดโอเวอร์เดส เป็นตัว collabo มา เราจะมาลอง
ยิงชุบชุบ
ตัว5เปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือก่อน
1 2 3 4 5เก็บ2
ให้4ตัว4โอเค
จะนับเวนการ์ดไข่
อ่ะเติมน้ำเป็นค่ะไข่ แล้วก็ออกมา
กาชา
กาชาคุณแล้วชอบกาชาหรือเปล่า ไม่เรามีใครเลยหมด
พี่ปอ
ฝั่งนี้ เราเทิร์นจบ ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งน้อง เปิดท็อป ไหลโต้ เทคของไลท์ไม่ได้มีอะไรมันบอกสแตนด์แวนการ์ดแล้วก็เทคใบกาชา
ได้กาชา
แท็บหนึ่งใบสภาพไง
ไปนี่ แต่เราสามารถเอาเกรดเท่ากันมาเปลี่ยนได้สามารถเอาเกรด0เพื่อเอาชิว50,000ไง
นี่คุณพูดแบบ <laughs> จบแล้ว จบแล้วก็ได้
จัว ทิ้ง ไลโด สกิล แอคโซบัส1ตัวการ์ดไป1
ได้
เทปกาชาเหมือนกันแท็บ เป็นเกรด0แล้วก็คออีกตัวหนึ่ง ตีใส่แวนการ์ด
เกมนี้มันกัดข้ามเกตได้ใช่ไหม
ได้สิ
ไม่ป้องกันกันแล้วกัน นี่ได้ออกมา คิวพลัง
ตีใส่แวนการ์ด
เจอเข้า
ไม่เข้า อ่าน
เชิญจั่ว ยิงไปหนึ่ง ชี้ทิ้งไปหนึ่งเกียร์สอง เทคของเกียร์หนึ่งเมื่อโดนไล่ทับไหลหลังได้ ไหลหลัง
บาสไหม
ไม่บาส ตีแค่18เทคบาสอะอยู่ช่อง
อย่าลืมราชา
เรียกอะเฮ้ย หนึ่งกลับมาก่อน
กาชา
อะไร ตีดิ
โนกา
ไปสอง จบละ
ไม่ได้ทิกเกอร์จัว
โอ้ my god
ทิ้ง มูส กดกาชา เกียร์2ตีสแวนการ์ดที่มีเทค
ฮิตบาร์บวกพลัง
บวกพลังใบอื่น
15,000 มิด
ผ่าน
เทิร์นจั่ว ทิ้ง มาแล้ว เมื่อไรทับสามารถหงายบาสหนึ่งได้ ลงเกียร์3แล้วก็แท็บไข่ เกียร์2โอเคมีแค่นี้ ตีข้าง
No guard
ตีแวน
No guard
เช็ค double drive เกียร์2เกียร์1
เกียร์3
จบละ
ทิ้ง Excalibur skill ของกาชาบอกว่าถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายเป็นเกรด3 1 ครั้งต่อ1เกม tap มัน blast 2กาชา10ใบแล้วเอา call จากในนี้ได้3ใบ
ได้
1 2 3อะไรกัน4 5 6 7 8 9 10
เฮ้ยไม่มีโอทิกเกอร์เลยว่ะ
แล้ว call จากในนี้ได้3ใบ call call
โหจังเลยครับ
call 3ใบ แล้ว call เพิ่มมา1
อืม
battle
อืม
ตีใส่แวนการ์ด skill เมื่อการนี้ตีใส่แวนการ์ดบวกพลัง 10,000 ให้ตัวเอง
ไม่กา
front
อืม
ฮีน
ตืดตืดตืดแล้วบวกพลังให้ใคร
แล้วก็ฮีน
ยินปัด20,000ได้แทงมันปัด20,000ได้
อันนี้
ได้
แล้วก็ฮิวการ์ดไปใบหนึ่ง
one damage no trigger
อันนี้บอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามเป็นเกรด3บวก 5,000
5,000 5,000งั้นสินะ ส่ง import 5,000แล้วบวกใครอีก
แล้วบวกเป็นหมื่น อันนี้บอกว่าถ้าเกิดโดนบูบวก 5,000 มี 5,000 ตีใส่แวนการ์ด
เป็น
เป็น18 28 38
ไม่ป้องกัน no ไม่มีอะไรเลย
ตีใส่แวนการ์ด
เท่าไหร่
21 21 31 41 41 46
เชียเชียเชียไม่ไหวดอพลัง
ผ่าน
ไม่เล่นจบ เอาล่ะเราต้องเล่นกับเขาบ้างละ
เคาน์เตอร์บาร์ 2 tap
รัฐบาลสอง ครับ
กาชา10ใบ
หนึ่งสอง
1 2
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทำไมมันมี persona อะไรเยอะจังเลย
แต่ก็เปลี่ยนได้ไง
ไป
อันนี้ก็มาคอได้เหมือนกันนะ
เอา ได้เอาน้องนี้กัน นี่ ลงทับได้ไหม
ได้ คอ3
นี่พอสาม
แล้วมือเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
ต้องเป็นเกรดเท่ากันถึงจะเปลี่ยนกับการ์ดใบนั้นได้ เอาเกรด1เข้าไปแล้วเอาเกรด1ออกมาเอา PG ขึ้นมือ
ตีเมื่อแวนตีบัสโซบัส ยิงเรียกัดได้สามตัว
ตัวหนึ่ง อัน
หนึ่ง
นี้บอกถ้าเกิดโดนชี้หรือในแถวเดียวกันโดนชี้จะ
สอง
counter charge 1
ได้หนึ่งสองสาม
counter charge no guard no trigger
เอ้ย
power เท่าไหร่
18,000
18,000 การ์ด
เอ้ยเรียกาศสองใบต่ำกว่าบวก5บวก5,000 18 8 26
26 28
จบแล้ว
ตัว call
อืม
call
อืม
ตีใส่เกียร์2
หินมีอะไรไหม
ฮิตไม่มี
หินน้องตายลาก่อน
บวกพลัง10,000ให้ตัวเอง 23 First check second check over trigger จัว
ไม่การ์ด แค่นี้
ล้านล้าน
อันนี้ก็เข้าอยู่ ดอกพลัง
ตีใส่แวนการ์ด
แรงเกินคุณ อีจี ไม่มีท่าทีว่าจะได้เคาน์เตอร์ชาร์จเลยนี่
ผ่าน
จ้ะ โอเค เฮ้ย ผมขอไม่แท็บแล้วแต่ผมเอามือไปเปลี่ยน เอาเจ๊ผมออกมา ลอง ไม่ใช่ เอาคนนี้ ตี บาสโซบาส ขอสามตัว
3ตัว แรงจริง โนการ์ด
ชี้หน่อยชี้ ไม่มี
ไม่มี
แวน18
18ปล่อยก่อน ฮิวทิกเกอร์พลังให้แวน
ไม่ได้ โอเค เลขเดิม18 8 26
26 การ์ด
จบแล้ว
15,000 จัว
คือมันต้องเอาการ์ดหนึ่งใบ trade อะการ์ดหนึ่งใบในนี้ใช่ไหม
ใช่ที่เป็นเกรดเท่ากัน
โอ้ my god
call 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 call
ได้
battle
เข้ามา
ตีใส่แวนการ์ด23
ข้างเซนการ์ดคิดก่อนให้อะไรเพิ่มดีให้น้อง
ไม่มี ตีใส่แวนการ์ด skill ด้านหลังเมื่อถูก boost soul blast 1บวกพลัง 5,000 ก็คือบวกข้างหน้าก็บวกเมื่อบวก 5,000 ก็เป็น 10,000 28
เท่าไหร่ 28ขอ 15,000
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเท่ากัน
ให้ 20,000 รวย
ก็ต้อง 20,000 แล้ว 15,000 มัน28 เท่า
ใช่
ขอเลขเดิม
อันนี้เป็นหมื่น อันนี้เป็นหมื่น
20,000 ผ่าน
Enjoy Persona ไรโต ตัวหนึ่ง แถวหน้าบวกหมื่น แล้วก็ เทคของแวนการ์ด ทิ้งมือหนึ่ง
พลังเป็นศูนย์
ใช่พลังเป็นศูนย์ จงพลังกลายเป็นศูนย์ไปซะ
ศูนย์
แป๊บนึงนะคิดก่อน ทิ้งกันหนึ่ง เดี๋ยวศูนย์ delete แล้วก็ มี PG อยู่ใบหนึ่ง ไม่ได้ ทิ้งมือทิ้งขี เอา over trigger ขึ้น
ไม่เปลี่ยนเข้าไปข้างในไม่ใช่ทิ้ง
อ๋อเออว่ะทิ้งไม่ได้ทิ้ง กลับมา โอเค ตีบัต โซบัต
ไปไหน
ยิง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 
ยิงยิงยิง โนกาด
พลังคุณเหลือศูนย์ฮะ ฮึไม่มี
ไม่มี
ตีตีตี
พลังเท่าไหร่
18 28คุณสตาร์ทที่ศูนย์
คังแวนการ์ด
ตี36อันนี้บวก5,000
ไม่ป้องกัน ฮือ
เย้ชนะแล้ว โอ้โหนี่คือ TD นะครับผมไอที่คว่ำไว้เนี่ยคือมันลบเป็นศูนย์เลยคว่ำไว้เฉยเดี๋ยวนี้เก่งไงครับอธิบายหน่อย
ต้อง Persona Ride แต่มีพลังถึงไม่
มี ใช่ต้องไปนะ
Persona Ride ก็มีพลังทุก turn เล่นได้28ทุก turn
ใช่ใช่
แล้วก็มี Phonic
ผมมองว่าใบนี้เก่งมาก
ใช่เก่งมากยิงยิงอย่างเดียวเลย
เก่งมาก ไม่ใช่ยิง persona อะไรแล้วกดเป็นศูนย์เกินไป โหดเกิน แล้วก็ Magic Box นะครับทำให้ deck out ง่ายขึ้น
เคลียร์ deck ไงเคลียร์ deck
เด็ก คุณจะทีเดียว10ใบเลยนะครับคุณจะไม่กระชาต้นเกมเลยก็ได้นะ
ใช่แต่เคลียร์ที่ไม่ใช่ trigger ออกไง
อ๋อ
จะได้ trigger บ่อยๆ
เล่น soul charge ขอบคุณครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ